รีวิว TCL 40 NXTPAPER นะครับ ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนราคาไม่แพงมากมาพร้อมจุดเด่นอย่างหน้าจอ NXTPAPER หรือว่าหน้าจอกระดาษนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เน้นจดบันทึกนะครับ เน้นอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านอีบุ๊กต่างๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ส่วนการใช้งานด้านอื่นจะเป็นอย่างไรไปรับชมจากในรีวิวได้เลยครับ สำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ TCL นะครับในรุ่น TCL 40 NXTPAPER ก็ตามชื่อรุ่นเลยเป็นชื่อเทคโนโลยีหน้าจอของเขานะครับ ก่อนหน้านี้ TCL เนี่ยก็มีเอาเทคโนโลยีหน้าจอกระดาษแบบเนี้ยไปใช้กับในแท็บเล็ตของเขาวันนี้มาอยู่ในสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ราคาถือว่าราคาดีเลยนะ 5,999 บาทนะครับ 6,000 ทอน 1 บาท เพื่อนๆจะได้มือถือที่มีเทคโนโลยีหน้าจอที่เหมาะสมกับการอ่านอีบุ๊กนะครับ การจดบันทึกแล้วก็ที่สำคัญคือรองรับปากกาด้วย แต่ว่าตัวปากกาเองเนี่ยเขาจะมาเป็นชุดของแถมในตัวเครื่องนะครับ จริงๆก็จ่าย 5,999 บาท ก็จะได้ตัวเคส อันนี้เคสข้างนอกแบบนี้นะครับ กับตัวปากกา ซึ่งปากกาเนี่ยมันเจ๋งดีนะ เพราะว่าใช้จดบันทึกได้นะครับ รองรับแรงกดได้หลายระดับ แล้วก็ตรงหัวปากกามันกดเล่นได้ด้วยแบบนี้ ดูดีเลย ดูดีเลยเวลาแบบเครียดๆนึกอะไรไม่ออกกดหัวปากกาเล่นๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการ จดบันทึกหรือว่าในการปัดหน้าจอไปมานะครับ ส่วนการจดบันทึกก็จะใช้ผ่านแอปพลิเคชันที่เขามีมาให้อย่างตัว JNote นะครับ ก็จดบันทึกได้หลากหลาย ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าอันเนี้ย จะเน้นเป็นการจดมากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการวาดเท่าไรนัก เพราะว่าตัวปากกาเองมีข้อจำกัดคือต้องเขียน จิ้มลงไปตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเวลาวาดบางทีเราจะต้องแบบมีแรงเงาเนี้ยมันจะวาดไม่ค่อยติดนะครับ ก็จะแนะนำว่าเป็นจดบันทึกเป็นหลักละกันนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ เพราะว่าว่าตามตรงเนาะมือถือในท้องตลาดนะครับที่มีปากกาในตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรือธงไปเลย มีตัวนี้ที่ราคาถือว่าโอเคนะครับ 5,999 บาทเท่านั้นนะครับ เรามาดูที่จุดเด่นที่สุดจริงๆของเขาเลยคือเรื่องของตัวเทคโนโลยีหน้าจอนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีหน้าจอของทาง TCL นะครับเพื่อเป็นหน้าจอแบบ จอที่ลอกเลียนแบบการพื้นผิวสัมผัสของตัวกระดาษนะครับ สิ่งแตกต่างอย่างแรกเลยคือจอมันเองเนี่ยตอนที่เราซื้อมันมาเลยนะครับ แกะออกมาตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยติดฟิล์มด้านมาหรือเปล่าความจริงไม่ใช่นะครับ คือพื้นผิวของตัวกระจกหน้าจอมันมี texture เป็นแบบเหมือนกับแบบเป็นแบบ matte นะครับ คล้ายๆกับพวกเวลาเราไปติดฟิล์มที่มันเป็นฟิล์มด้านเป็นฟิล์มแบบ matte มานะครับ แต่เนี้ยเป็นตัว panel ของเขาเองเลย แล้วก็จะมีเทคโนโลยีของตัวโหมด NXTPAPER ที่เวลาที่เราต้องการที่จะอ่านหนังสือเยอะๆ อย่างเช่นผมอาจจะอ่าน e-book นะครับ ผมโหลดแอปพลิเคชัน MEB มาผมจะอ่าน e-book เนี่ย ผมก็เปลี่ยนโหมดนะครับ จากโหมดหน้าจอปกตินะครับ ไปกดเป็นโหมด NXTPAPER นะครับนี่ก็จะเห็นว่าสีสันของหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไป มันจะดูจอมันจะดูสีซีดลง แต่ว่าใช้งานยาวนานก็จะสบายตามากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันให้ลักษณะของตัวจอที่เหมือนกับกระดาษจริงๆ เวลาเราเปิดแอปพลิเคชัน MEB นะครับ แล้วผมเข้าไปในหนังสือที่ผมกำลังอ่านอยู่ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันอ่านแล้วมันสบายตากว่า ในกล้องอาจจะไม่ได้ชัดนะ แต่ว่าถ้าความรู้สึกของผมจริงๆคือมันสบายตากว่า แล้วก็มุมมองมันค่อนข้างกว้างนะครับ มองจากมุมเนี่ยผมถือตัวเครื่องแบบนี้ ผมมองผ่านเข้าไปด้านข้าง ก็ถือว่าทำได้อย่างชัดเจน มันจะไม่มีแสงสะท้อนจากตัวหน้าจอใด ๆ เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นมือถือปกติที่เป็นกระจกแบบปกติเลยอะครับ เวลาที่เราอ่านอีบุ๊กแล้วก็อยู่ในห้องใช่ไหมบางทีมันก็จะสะท้อนไฟจากตัวข้างบนเพดาน แต่อันนี้ไม่เป็นนะครับ ก็ทำให้เราอ่านหนังสือได้สบายตามากขึ้น แล้วก็เมื่อรวมกับการปัดหน้าจอของ texture ของตัวหน้าจอที่มันมีความแบบเป็นความ matte มันจะมีความลื่นอยู่แล้วนะครับ มันก็จะอ่านหนังสือค่อนข้างเพลินเลยนะสำหรับตัวหน้าจอตรงนี้นะครับเขาสามารถปรับได้ 2 รูปแบบก็คือเป็นแบบสีก็คือแบบที่ผมกำลังเปิดอยู่ กับถ้าเกิดว่าต้องการไปให้มันแบบว่าอ่านสบายตามากขึ้นไปอีกนะครับ เลือกเป็นขาวดำได้นะครับสำหรับใครที่อ่านเป็นหนังสือปกติที่ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนแล้วกันนะครับ เลือกเป็นกระดาษขาวดำมันก็จะเปลี่ยนตัวหน้าจอให้เป็นโหมดขาวดำไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราอ่านหนังสือก็จะสบายตามากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวแสงหน้าจอมันจะไม่ได้แบบเร่งแสงขึ้นมามาก ก็ทำให้เราอ่านหนังสือได้สบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งานในโหมดปกติดูวิดีโออะไรต่างๆ เราแค่ปิดโหมด NXTPAPER นะครับ มันก็จะกลายมาเป็นหน้าจอสีแบบปกติ ซึ่งหน้าจอเองเนี่ยเราเห็นว่าเป็นกระจกแบบ matte เนี่ย แต่ผมว่าสีหน้าจอเขาทำออกมาดีเลยนะ สีหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีการช่วยเรื่องภาพต่างๆ อย่างตัว Next Vision นะครับ ที่จะ boost สีรูปภาพให้มันสดขึ้นนะครับ เพิ่มสีของวิดีโอให้มันดูน่าดูน่าชมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เรื่องหน้าจอถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตัวสเปคจอเองนะครับ จอเขาเป็น 6.78 นิ้วนะครับ ก็ความละเอียด Full HD Plus อัตรา refresh หน้าจออยู่ที่ 90 Hz นะครับ สามารถปรับแบบ Adaptive ได้นะครับ ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอผมถือว่ารุ่นนี้ทำได้ดีเกินราคาด้วยซ้ำไปนะครับ ในราคา 5,999 บาทของเขาเนี่ย ผมว่าจอเขาคือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยในเรื่องของตัวหน้าจอเองนะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้ปากกาเขียนลงไปที่หน้าจออาจจะต้องระวังเรื่องของรอยที่มันจะเกิดกับตัวหน้าจอนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองใช้งานมาก็มีบ้างนะ แต่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตัวหน้าจอมันเนี่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนเอาไปติดฟิล์มหรือติดกระจกกันรอยเนี่ย มันจะมีผลต่อการแสดงผลกับการรองรับปากกาหรือเปล่าครับ แต่ว่าหลักๆ น่าจะแนะนำว่าใช้งานจอเปลือยๆไปน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าถ้าดูจากตัวเคสเองที่เขาแถมมาให้เนี่ย เคสก็จะเป็นเคสที่ค่อนข้างหนา แล้วก็ปกป้องหน้าจอได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของการลดแสงสีฟ้านะครับ การปกติมือถือมันจะมีการปล่อยแสงสีฟ้าออกมาจากหน้าจออยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราใช้งานโหมดปกติของเขาเองเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่ามันปล่อยแสงสีฟ้าออกมาน้อยกว่า และยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นโหมด NXTPAPER ไม่ว่าจะเป็นตัว Color หรือว่าจะเป็นตัวขาวดำเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันจะทำให้เราใช้งานสมาร์ทโฟนได้สบายตามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนใครที่กังวลนะครับว่าตอนที่เปิดโหมดหน้าจอกระดาษ สมมติว่าอยากจะจับภาพหน้าจอส่งไปให้เพื่อนเนี่ยภาพหน้าจอที่เราจับไว้อะไฟล์มันจะเป็นเหมือนสีเหมือนกระดาษหรือเปล่าความจริงไม่ใช่นะผมลองให้แล้วนะครับก็คือเวลาแม้ว่าจะอยู่ในโหมดหน้าจอไหนก็ตามอาจจะเป็นขาวดำหรือจะเป็นแบบสี ตอนแคปไฟล์หน้าจอเนี่ยก็ยังคงเป็นหน้าจอแบบปกติเหมือนที่เขาแสดงผลในโหมดปกติแบบนี้อยู่นะครับไม่ได้มีความแบบว่าเอ้ยเป็นเหมือนจอกระดาษอย่างที่ตาเราเห็นเพราะว่าไอตัวหน้าจอกระดาษตรงนั้นนะมันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์อีกหนึ่งตัวในการที่จะแสดงผลให้เราเห็นเหมือนเป็นจอกระดาษก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ TCL 40 NXTPAPER นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของการเอามาอ่านอีบุ๊กในเรื่องของการจดบันทึกแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าเขาทำได้ดีคือเรื่องของตัวลำโพงก็คือเป็นมือถือที่เน้นในเรื่องของการ entertain เป็นหลักละกันนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับแล้วก็เรื่องของการอ่านอีบุ๊กอ่านการ์ตูนนะครับประมาณนี้ตัวลำโพงเองเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่าง 3D Boom Sound นะครับมันให้เสียงที่มีความเป็นสเตอริโอนะครับเสียงลำโพงค่อนข้างดังเลยแล้วก็รับชมคอนเทนต์ต่างๆโอ้สบายหายห่วงหรือเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียเนี่ย ผมว่าใช้งานต่อเนื่องยาวนานก็โอเคกว่าเพราะว่าหน้าจอมันค่อนข้างเป็นมิตรกับสายตานะผมลองใช้เครื่องนี้ ในการแบบว่าไถพวก TikTok หรือว่าไถพวก Facebook ก็รู้สึกว่าชอบอย่างแรกคือจอมันลื่นนะครับด้วยความที่จอมันเป็นแบบพื้นผิวมันเป็นแบบ matte ด้วยปัดหน้าจอจะลื่นไหลแล้วก็เป็น 90 เฮิร์ตซ์มันจะยิ่งแบบเหมือนปัดหน้าจอแล้วมันติดนิ้วด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการรับชมวิดีโอภาพยนตร์ต่างๆแล้วดู YouTube ต่างๆก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับทีนี้มันจะมีในส่วนของตัวสเปคเองนะครับมันมาพร้อมกับชิปอย่าง Helio G88 นะครับชิปตัวนี้ไม่ใช่ชิปรุ่นใหม่แต่เป็นชิปที่เอาว่ากันตามตรงค่อนข้างเก่าด้วยนะครับ จับคู่กับแรมในตัวเนี่ย8 GB แล้วก็ทำเหมือนกับ RAM Plus นะครับสามารถเพิ่มแรมเข้าไปได้อีก8 GB เป็นรวมกับมีแรมเทียบเท่าประมาณ16 GB แล้วก็มีความจุในตัวเครื่องเนี่ย256 GB นะคือถือว่าในราคานี้สเปคที่ให้มาโอเคแล้วนะครับ ถ้าติดก็จะติดในเรื่องของตัว CPU นะครับ CPU เองเนี่ย Helio G88 เนี่ย ใช้งานทั่วไปโอเคนะครับโซเชียลมีเดีย Facebook ตัวปกติได้นะครับ TikTok ได้นะครับ Instagram ดูได้เช่นกันแต่ถ้าเป็นการเล่นเกมเนี่ยผมลองเล่น ROV นะครับถ้าปรับ 60 เฟรมเพื่อนๆจะต้องลด Particle ลงเหลือระดับกลางแล้วก็กราฟิกอยู่เป็นระดับประมาณกลางๆถึงจะเล่น 60 เฟรมได้ลื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะปรับตัว กราฟิกสูงสุดเนี่ยเล่น 60 เฟรมเนี่ยมันจะวิ่งไม่ถึงเฟรมมันจะวิ่งอยู่ประมาณสัก 30-45 เฟรมอันนี้ก็ต้องมานั่งปรับ frame rate ให้มันเหมาะสมกับการเล่นเกมด้วยเพราะว่าตัว CPU มันเองว่ากันตามตรงก็อาจจะไม่ได้แบบเน้นเล่นเกมเป็นหลักเน้น entertain เน้นอ่าน e-book นะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานยาวนานเน้นในเรื่องของตัวหน้าจอที่ถนอมสายตามากกว่านั่นเองนะครับ มาต่อกันที่เรื่องระบบปฏิบัติการนะครับ TCL 40 NXTPAPER เนี่ยเขามาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน13 นะครับครอบด้วย UI ของทาง TCL เองอย่างตัว TCL UI เวอร์ชัน5 สิ่งที่ต้องชื่นชมเลยคือหน้าตา interface ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความเป็นกึ่งๆ Android ที่เป็น Original Android นะครับ เพราะฉะนั้นผมชื่นชอบอยู่แล้วมันดูไม่รกจนเกินไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดวาง layout ต่างๆทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องชื่นชมเลยคือเรื่องของตัวแอปที่ติดมาในเครื่องเนี่ย พวกแบบ preload แอปอะสำหรับผมถือว่ามีไม่เยอะนะ ก็ไม่ได้กินพื้นที่มากจนเกินไป ทั้งตัวอีกทั้งพื้นที่เขาเองก็มีมาให้เยอะอยู่แล้ว216 กิกะไบต์นะครับ มันก็เพียงพอแหละ แล้วก็ตัวแอป ที่ preload มา มีแค่แบบ เต็มที่ก็คือมีตัว JNote preload มาให้ เพราะว่าจะต้องใช้ในการจดบันทึกนะครับ ส่วนที่เหลือเราโหลดเองนะครับ อันนี้ผมว่าดี มันไม่เหมือนกับ มือถือบางแบรนด์เนาะที่แบบเปิดเครื่องมาปุ๊บโอ้โหอะไรไม่รู้เต็มเครื่องไปหมดเลย อันนี้ถือว่าแอปที่เป็น preload มีมาให้น้อย ตัวเฟิร์มแวร์เองก็ถือว่าใช้งานได้เสถียรในระดับหนึ่งนะครับจะลักษณะการใช้งานจะเป็นแบบ app drawer แบบนี้ ก็คือแอปก็จะอยู่ในหน้า app drawer ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าแอปที่อยู่ในหน้า Home ประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อแล้วก็ตัว ซอฟต์แวร์เองในเรื่องของการเปลี่ยนตัวหน้าจอนี่เป็นข้อสังเกตเล็กน้อยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมเข้าแอป MEB อ่านหนังสืออยู่แล้วผมจะเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอกระดาษนะครับ กดเลยเปลี่ยน มันจะเหมือนกับต้องเคลียร์ค่าทุกอย่างใหม่หมด ผมจะต้องโหลดแอปใหม่ โหลดหมายถึงว่าเปิดแอปขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้มันโหลด แต่ก็ดีที่มันใช้เวลาไม่ได้นานมากมายนัก อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งแล้วกัน ทุกครั้งที่เรา เปลี่ยนรูปแบบของการแสดงผลหน้าจอของเขาเนี่ยแอปมันจะต้องมีการ รันใหม่ทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้ที่เป็นข้อสังเกตในเรื่องของการใช้งานตัว TCL 40 NXTPAPER นะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ TCL 40 NXTPAPER มีกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ Full HD 30 เฟรม แล้วก็ตัวกล้องหลังเองเป็น Triple Camera นะครับ จะมีกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีตัว Macro Camera 2 ล้านพิกเซลนะครับ ระยะเลนส์ถือว่าครอบคลุมประมาณนึงจะขาดในเรื่องของการซูมนะครับ การซูมเนี่ยเป็นการซูมแบบ digital zoom 100% เลย แล้วก็มันไม่ได้ซูมได้ไกลด้วยนะครับ digital zoom ของเขาได้ไกลสุดอยู่ที่ 4 เท่านั้นเอง ซึ่งระยะจริงๆเนี่ยผมว่า 2 เท่านี่ก็เริ่มออกอาการว่าเป็น digital zoom แล้วนะครับ นี่เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาเลยนะครับ แต่ถามว่าถ่ายได้ไหม ถ่ายได้มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็มี AI เรื่องของการเลือกซีนต่างๆ มาให้ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เมื่อเทียบกับตัวราคา เพราะอย่างที่บอกไปจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ มันอยู่ที่ตัวหน้าจอเป็นหลักเลยนะครับ ประเด็นอื่นมันเป็นเรื่องของประเด็นรองไปแล้ว แต่ถามว่ามีมาให้ใช้งานไหมก็มีมาให้เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ สำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 กับอีก 10 มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐานของสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปนะครับตัวเครื่องก็ match กันดีนะครับไม่ได้หนาไม่ได้บางจนเกินไป แบตเตอรี่ถามว่าอึดไหมนะครับเมื่อเทียบกับการใช้งานเทียบกับตัวสเปคเองแล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมว่าไอ้ตัวหน้าจอมันค่อนข้างจัดการพลังงานได้ดีนะครับแสงที่ออกหน้าจอไม่ได้เยอะจนเกินไปการจัดการพลังงานมันก็เลยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแบตเตอรี่ถือว่าอึดเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนเรื่องของระบบชาร์จเร็วนะครับรุ่นนี้รองรับชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้าง match กันนะสำหรับตัวแบตเตอรี่ตัวระบบการชาร์จแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ ภาพรวมนะครับสำหรับ TCL 40 NXTPAPER นะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในราคา 5,999 บาท คือในช่วง range ราคาประมาณ 6,000 บาท ตัวนี้ผมว่าหน้าจอดูดีที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของประเด็นอย่างอื่นที่ลดหลั่นลงไปตามงบประมาณนะครับ อย่างเช่นในตัวชิป Helio G88 เองเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานปกติทั่วไป แต่ถ้าไปเล่นเกมอาจจะไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่นักนะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอความจุที่มีมาให้เยอะนะครับ 256 กิกะไบต์นะครับ เล่นก็ ใช้งานโซเชียลได้นะครับ อ่านอีบุ๊กดูคอนเทนต์ต่างๆ ดูวิดีโอ ตัวนี้ลำโพงค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวแบตเตอรี่ เรื่องของระบบชาร์จเร็วมีมาให้นะครับ โดยรวมก็คิดว่าเป็นมือถือที่เหมาะกับอาจจะซื้อเป็นเครื่องที่2ไหม หรือว่าคนที่มีงบประมาณจำกัดนะครับอยากได้มือถือจอสวยๆ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์อาจจะซื้อให้ลูกให้หลานในการที่แบบว่าบางทีมันต้องเปิดไฟล์เอกสารออนไลน์ในการเรียนหนังสือตัวนี้ก็ดูโอเคมีตัวปากกาที่แถมมา คือมันจะเป็นของแถมนะ มันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ปากกากับเคสตัวนั้นอ่ะมูลค่า 1,490 บาท อันนี้คือส่วนใหญ่ถ้าซื้อเครื่องก็จะมีเป็น bundle package แถมไปให้ด้วยนะครับ ตัวนั้นก็ น่าจะทำให้มันเหมาะกับการทำงานในการเรียนระดับแบบเบื้องพื้นฐานมากขึ้นละกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับ TCL 40 NXTPAPER นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ